ประโยคโต้ตอบในภาษาฮีบรูการทักทายแล้วก็โต้ตอบกันกลับไปกลับมาการถามเราแล้วเราจะตอบไปว่ายังไงเป็นประโยค ทักทายกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะครูอามี่ Easy Hebrew นะคะวันนี้เรามาเรียนกันนะคะในในประโยคโต้ตอบกันถ้าเกิดเรามีคนถามเราแล้วเราจะตอบเขาว่ายังไงนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ ก็คือคำว่าสวัสดีทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าสวัสดีก็คือชลอมอ่าถ้าเขาถามว่าชลอมเราก็ตอบกลับไปว่าชลอมก็คือสวัสดีกลับแต่ตอนนี้ถ้าเขาถามต่อเราอีกว่า มาฮาเชมเชลค่ะ มาฮาเชมเชละ ครูพูดสองประโยคนะคะมาฮาเชมเชลค่ะ มาฮาเชมเชละ ก็เท่ากับว่า อันแรกครูคุยกับผู้ชายอันที่สองครูคุยกับผู้หญิงอย่าลืมนะคะว่าภาษาฮีบรูมีเพศ คำถามที่เขาถามมาก็คือว่าคุณชื่ออะไร ทีนี้ครูจะตอบ คำคำตอบที่ครูจะต้องตอบมีคนถามว่าคุณชื่ออะไรครูก็ตอบว่า เชมเชลี อามี เชมเชลีอามี ถ้าเราชื่ออะไรเราก็บอกว่าเชมเชลีชื่อของฉันเราก็บอกชื่อเข้าไปนะคะทีนี้มาดูจะถามว่า คุณทำงานที่ไหน ถ้าเขาถามเราว่าคุณทำงานที่ไหน איפה אתה עובד איפה אתה עובד איפה את עובדת איפה את עובדת ครูจะไม่พูดประโยคผู้หญิงผู้ชายครูจะคำยกตัวอย่างเลยนะมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายต้องเข้าใจกันว่าถ้าเป็นผู้ชายจะต้องพูดแบบนี้ต้องต้องคำผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องพูดในลักษณะนี้วันนี้เวลาครูพูดครูจะพูดใกล้ๆกันเลยว่า איפה אתה עובד ผู้ชาย איפה את עובדת ผู้หญิง ทีนี้ คำตอบล่ะจะตอบว่าไง อันนี้ก็คือเราใช่ไหมอันนี้ עובדת בקניון ครูยกตัวอย่าง อันนี้ עובדת בקניון ก็คือฉันทำอยู่ที่ห้างอ่ะอันนี้ עובדת בחנות อันนี้ עובדת בחנות ถ้าเป็นนี่คือคำตอบทีนี้ถ้าเขาถามอีกแล้วว่า คุณมาจากไหน ทุกครั้งที่ครูจะพูดครูจะพูดของผู้ชายก่อนแล้วค่อยผู้หญิงนะคะคุณมาจากไหน איפה אתה בא מאיפה את באה ใช่ไหมคะ מאיפה אתה בא ก็คือคุณมาจากไหนคำว่า איפה ก็คือที่ไหน בא ก็คือมาจากที่ไหนแล้วก็ מאיפה את באה ถ้าตอบคำตอบก็คือว่าอะไรเราก็ตอบเรามาจากไหนล่ะเราก็พูดไปเลยเราก็บอกว่า ฉันอันนี้ בא מטאילנד หรือเราจะพูดกันว่า אני מטאילנד เราจะพูดว่า אני מטאילנד พูดไปเลยเต็มปากแบบความภาคภูมิใจ אני מטאילנד เราก็บอกว่าฉันมาจากเมืองไทยเห็นไหมคะวันนี้เราได้ประโยคโต้ตอบกันแล้วนะ เราเริ่มเข้าไปขยับขยับขยับไปอีกแล้วนะ ลองไปฝึกดูนะคะมันไม่ยากลองไปฝึกดูว่าอันไหนที่เราควรจะใช้อันไหนควรที่จะถามเชื่อเหอะไอไอตัวคำศัพท์ที่ครูสอนมาวันนี้ที่คนเขาถามว่าคุณชื่ออะไรทำงานอยู่ที่ไหน อย่าบอกนะว่าไม่เคยได้ยิน <laughs> ครูรู้ว่าทุกคนจะต้องเดินถามเขาแต่ไทยแลนด์ไทยแลนด์เขาก็จะพูดเงี้ยเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงให้เราเข้าใจเขาไม่ตั้งประโยคหรอกมี เอฟ โอ อาร์ ตาอย่างเงี้ยให้มันยาวกันไปก็บอก אתה תאילנד אני תאילנד เอออย่างเงี้ยใช่เรารู้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการพูดที่ถูกต้องคืออะไรใช้คำพูดที่ถูกต้องไปฝึกเอานะคะ แล้วถ้าเกิดใครตอนนี้ครูขอมาเกริ่นถ้าใครที่สนใจอยากจะเรียน คอร์สตัวต่อตัวที่จะให้ครูสอนนะคะ ติดต่อและทักทายมาได้นะคะครูใกล้จะมีคอร์สแล้วต่อตัวและอยากจะได้เก่งขึ้นในการตัวต่อตัวครูมีคอร์สเปิดนะคะ เขียน คอมเมนต์หรือเขียนคำถามมาได้ว่าสนใจเรียนนะคะแล้วก็สอบถามกับแอดมินเลยว่าคอร์สที่อยากจะพูดอย่างเดียวเนี่ย กับพูดประโยคแล้วก็เรียนคำศัพท์เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะแล้วยังไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนก็อย่าลืมทักทายมานะคะถ้าเรียนที่ถ้าถ้าจะมาเรียนอย่างที่เราเรียนกันทุกวี่ทุกวันมันอาจจะไม่ลึกพออยากจะไม่เข้าใจพอถ้าใครซีเรียสอยากจะเรียนภาษาฮีบรูให้เก่ง เลือกคอร์สตัวต่อตัวเลยค่ะจะได้ง่ายนะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ครูฝากกด แชร์เพื่อแบ่งปันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปหรือว่าครูจะมาสอนอะไรให้อีกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ